สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว YouTube ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวันสบายสไตล์สะวิสห์นะครับ วันนี้มาผ่านมานะครับที่หน้าเมืองกระบี่ ชายทะเลนะครับ ก็เอาบรรยากาศ ใกล้เที่ยงนะครับแดดอาจจะร้อนสักหน่อยแต่ก็ เป็นบรรยากาศที่สดใสนะครับ เพราะว่าแสงแดด ออกบ้างไม่ออกบ้างนะครับก็ท้องฟ้าก็บางครั้งก็มืดครึ้มบางครั้งก็สว่าง ก็เป็นเรื่องของธรรมชาตินะครับ ก็จะเห็นว่าเรือ โดยสารก็จะจอดอยู่เรียงรายนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พิเศษ ก็คือ วันนี้ข้างขึ้นนะครับ ดูแล้ว น้ำทะเล ขึ้นเต็มที่นะครับก็ถือว่า เป็นภาพที่สวยงามก็เลยอดไม่ได้นะครับที่จะเอาภาพ น้ำทะเล ที่ ขึ้น ปริมชายตลิ่งนะครับ ก็ทำให้เห็นสภาพโดยทั่วไป เช่นป่าโกงกางอย่างนี้มองเห็นไกลๆก็น้ำจะปริม ป่าโกงกางเลยนะครับเราจะไม่เห็น สภาพชายหาดที่โผล่ออกมานะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ เราจะไม่เห็นชายหาดเลยนะครับ ถึงแม้น้ำจะไม่เขียวเป็นมรกตก็ตามนะครับ เราอาจจะมี สีขุ่นไปบ้างแต่ก็ยังดีที่จะได้ภาพ น้ำ ที่ขึ้นเต็มตลิ่งอย่างนี้นะครับ เพราะว่าลุงสะวิสห์มาแล้วเนี่ย จะส่วนมากจะพบตอนที่ น้ำทะเลลดนะครับแต่วันนี้มาวันนี้โชคดีครับน้ำทะเล ขึ้นเต็มที่นะครับนี่ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ สวยทีเดียวนะครับเพื่อนๆทะเลนี้เขาเรียกทะเลอันดามัน <laughs> ทะเลทะเลทะเล ครับก็ประมาณนี้ สำหรับวันนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณ อีกครั้งสำหรับ การกดติดตามนะครับ ภาพรวมวันนี้ก็เอากันแค่นี้นะครับ ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าพบกันนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ